เคยสงสัยกันไหมคะว่าเทรดเดอร์เขาสามารถทำเงินจากตลาด Forex นี้ได้ยังไง
การลงทุนและการซื้อขายมีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการตัดสินใจลงทุน คลิปเป็นการแชร์ประสบการณ์และความรู้ต่างๆ ไม่ใช่เป็นการชี้นำหรือแนะนำให้ลงทุนแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
Forex หรือ Foreign Exchange ถ้าจะให้แปลตรงตัวเลยก็คือการซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศ ถ้าคุณนึกภาพไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเชอจะยกตัวอย่างให้ฟังค่ะ สมมติว่าเชอเนี่ยต้องการซื้อเงิน USD มาเพื่อเก็งกำไร โดยที่เชอนะคะนำเงินจำนวน 30,000 บาทไปแลกกับธนาคาร ได้มา 1,000 ดอลลาร์สหรัฐ หลังจากนั้นนะคะในเดือนต่อมาเชอก็ได้นำเงินดอลลาร์เนี่ยไปแลกกลับมาเป็นเงินไทย ได้มา 31,500 บาท เท่ากับว่าเชอจะได้กำไรส่วนต่างจำนวน 1,500 บาท จากการที่อัตราแลกเปลี่ยนที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งการเทรด Forex มันก็คือการเก็งกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินบนระบบออนไลน์ โดยการซื้อขายนั้นนะคะจะเกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มที่เรียกว่า MT4 แล้วก็ MT5 โดยผ่านบริษัทโบรกเกอร์ไปยังตลาดระหว่างธนาคาร ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายเงินตราระหว่างประเทศที่อยู่ในระดับบนสุด ทันทีที่คุณนะคะได้ทำการปิดออเดอร์ลงนะคะ ทางบริษัทโบรกเกอร์นะคะก็จะทำการปิด position ของคุณนะคะบนตลาดระหว่างธนาคารภายในเวลาไม่กี่วินาที แล้วหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะนำกำไรหรือขาดทุนที่คุณได้ปิดลงเนี่ยไปใส่ไว้ในบัญชีเทรดของคุณนั่นเองค่ะ ซึ่งตลาด Forex ก็เป็นตลาดการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีสภาพคล่องตัว โดยมีการซื้อขายกันตลอด 24 ชั่วโมง เป็นเวลา 5 วันต่อสัปดาห์ โดยผู้เล่นส่วนใหญ่ในตลาด Forex นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถาบันการเงิน ธนาคารกลางแต่ละประเทศ กองทุนต่างๆ รวมไปถึงนักลงทุนรายย่อย หรือเทรดเดอร์นั่นเองค่ะ ส่วนการเก็งกำไรจากการเทรด Forex นะคะ มันคือการซื้อถูกขายแพง และการขายแพงซื้อถูก อยู่ในรูปแบบของการเทรดค่ะ เช่น คุณคิดว่าสกุลเงินหนึ่งจะแข็งค่าหรืออ่อนค่ากว่าเมื่อเทียบกับอีกสกุลเงินหนึ่ง และถ้าหากคุณนะคะเข้าซื้อมันได้อย่างถูกต้อง คุณก็จะสามารถทำกำไรจากส่วนต่างของราคาได้นั่นเองค่ะ คำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ากราฟมันจะไปในทิศทางไหน โดยปกติแล้วนะคะ ส่วนใหญ่นักเทรดจะมีสายเทคนิคก็จะเป็นการวิเคราะห์กราฟ ทิศทางแนวโน้มราคา แล้วก็อีกสายหนึ่งก็จะเป็นสายข่าว ซึ่งสายข่าวเขาก็จะวิเคราะห์ เช่น สภาวะเศรษฐกิจ ดอกเบี้ย เงินเฟ้อ การประกาศตัวเลขต่างๆ สถานการณ์ทางการเมือง รวมถึงปัจจัยอื่นๆ เช่น สถานการณ์โควิด หรือสงคราม แต่ก็ใช่ว่าคุณจะสามารถทำกำไรกับมันได้เสมอไป เพราะตลาดมีความผันผวนสูง อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังแล้วก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง อย่างที่บอกค่ะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการตัดสินใจลงทุน ไม่ว่าจะเป็นตลาด Forex หรือว่าตลาดคริปโต ผู้ที่สนใจหรือ trader ที่เข้ามาใหม่หรือแม้กระทั่งคนที่ยังไม่เข้าใจ อันนี้ก็คือควรที่จะต้องศึกษาทำความเข้าใจก่อน เพราะมันไม่ใช่แค่ว่าคุณเอาเงินมาลงทุน แล้วคิดว่าคุณจะรวยจากการเทรด Forex มันไม่ใช่ มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณไม่ได้ทำความเข้าใจหรือศึกษามัน แล้วคุณจะหวังหาเงินจากมันได้ยังไง ถ้าคุณเข้ามาลงทุนเพียงเพราะมีคนบอกว่ามันจะได้แบบนั้น เพื่อนคุณบอกว่ามันจะรวย หรือเชื่อคำโฆษณา บอกเลยนะคะว่ามันคือการพนัน เข้ามาเทรดเพียงแค่หวังว่ามันจะถูกทางเท่านั้น